ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องปากกา Parker นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น sonnnet สิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น Stainless จี ที คือเป็นแหนบทองนะครับ แล้วก็เป็น RB เป็น Rollerball นะครับอ่ะเรามาดูว่าหมึกของรุ่นนี้ใช้เป็นรุ่นไหนได้นะครับ ก็ทางนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็อ่ะมาดูลักษณะของปากกาก่อน นี่คือกล่องที่จะได้นะครับ กล่องรุ่นนี้กล่องรุ่นใหม่สวยงามนะครับ นี่ แล้วตัวนี้ยังมีคอลเลกชันที่เราเก็บให้สำหรับลูกค้าคนพิเศษด้วยนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เป็นใบรับประกัน เออ นี่เป็นของหายากครับ เป็น unlimited ไปเรียบร้อยนะครับ ใบรับประกันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะปกติรุ่นนี้เดี๋ยวนี้ต้องเอ่อลงทะเบียนออนไลน์ แต่ว่าเราให้เก็บเป็นที่ระลึกให้กับลูกค้านะครับ อ่า นะครับ ทุกท่านนะครับ เป็นของ limited ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโบ โบแบบโบ วี ไอ พี เชียวนะครับ แล้วก็มีใบของขวัญนะครับ แล้วก็ห่อของขวัญเทียมคัน นี่อีกอันหนึ่งคือกระดาษห่อตัวนี้เป็น limited edition นะครับ อ่า เป็น Parker ของ limited edition หายากครับ ไม่มีผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ confirm ครับ เป็นของที่หายากมากเลยนะครับ ในทุกวันนี้นะครับ ไม่มีแล้ว คือเรามีสต็อกเก่าเก็บให้กับลูกค้าโดยเฉพาะนะครับ เรามาดูว่า เฮ้ย ปากการุ่นนี้เป็นไงมั่ง มาดูลักษณะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดให้ซูมพื้นที่นะ เพราะว่าเดี๋ยวปากกามันจะไม่ชัด อ่า นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแหนบก่อน แหนบจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ นี่ ดูสวยงามแหนบ เดี๋ยวซูมเข้าไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวปากกาซูมยังไม่ได้ เดี๋ยว อ่า นี่มาแล้วครับ อุ้ย ขอโทษครับ นี่คือแหนบปากกานะครับ เป็นความสวยงามไหม ตัวนี้ปากกา Parker นะครับ แล้วก็ Make in France แท้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ คำว่า France แท้ ฝรั่งเศสแท้ ตัวนี้เป็นสแตนเลสครับ ใช้ได้ทนทานมากเลยนะครับ เพราะว่าสแตนเลสล้วน แล้วก็หัวจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า สามารถใส่เสื้อกระเป๋าข้าราชการ ทั้งหมอทหารตำรวจได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ คือไม่ติดครับ กระเป๋าหน้านี้ไม่ติดเลยนะครับ คือพอดีห่วงนี้นะครับ อ่ะ นี่คือลักษณะและด้ามมนมนสวยโค้งงามนะครับ แล้วตัวนี้เป็นแบบเปิดปลอกเป็น RB นะ เออ นี่ เรามาดูกันก็ว่า เฮ้ย น้ำหนักเป็นยังไงมั่ง อ่า เรามาดูนะครับ ตัวนี้บวกหมึกปากกาเรียบร้อยนะครับ อ่า หน่วยเป็นกรัมนะครับ ปากการุ่นนี้อยู่ที่ อ่า น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบ กรัมครับ ถือว่าพอสมควรเลยนะครับ สามสิบ เพราะตัวด้ามใหญ่นะครับ สแตนเลสล้วนนะครับ ส่วนด้ามจับเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เออ เรามาดูด้ามจับของปากกาตัวนี้นะครับ zero ด้ามจับปากกาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าจุดสาม คือถือว่าใหญ่นะ แล้วถ้าด้ามตัวด้ามอยู่ที่ตัวนี้เป็นทรง ตัวนี้ใหญ่สุดตัวนี้เล็กนะครับ ผมวัดตรงกลางแล้วกันนะ ตรงนี้สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มาตรงที่จุดที่น้อยสุดอยู่ที่ประมาณ แปดจุดแปด นะ มิลนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเปิดปลอกนะ นี่สวยงามนะครับ แล้วก็หมึกตัวนี้เป็นแบบไหนมั่ง เราให้ดูหมึก นี่คือหมึกของ Parker นะครับ นี่เขาเรียกว่าเป็น ball pen นะครับ แล้วก็มีเจลไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมเน้นย้ำ ball pen ตัวนี้ไม่สามารถเจลไม่สามารถ เราก็ออกไป อ่ะ เรามาดูหมึกสองอันนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้คือหมึก M นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไส้ไส้นี้ผมแกะแล้ว ไส้ไส้ตัวนี้เป็นสีสีดำนะ ผมให้ดูแพ็กเกจ ส่วนถ้าเป็นสีน้ำเงิน ตูดต้องสีน้ำเงิน ตัวนี้หัว F กับหัว M โดยมาตรฐานที่ขายดีจริงๆ ก็คือสุดยอดที่เมืองไทยนิยมคือไซส์ M แล้วก็เป็นหัว เอ่อ เป็นน้ำเงินนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่คือแกะแล้ว หน้าตาหมึกจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนิดนึง เออ กา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปากกาไป นะผมกำลังที่นี่อ่านี่ไส้หมึกนี่แกะมาแล้วจะเป็นนี้นี่สีดำนะหมึก F นะครับ ศูนย์จุดห้า ไส้หมึกเป็น Made in France หมดเลยนะครับปากกาพวกนี้ Made in France หมดเลยนะครับไส้หมึกวิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือหมุนออกมาข้างปลอกข้างนอกนะครับผมขยับไปนิดนึงก่อนหมุนข้างนอกแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับนี่เป็น Made in ฝรั่งเศส France นะครับตัวของ Rollerball RB ไม่มีสปริงครับเสียบเพราะมันทนทานสูงมากเลยมันเสียบลงล็อกพอดีเลยแล้วก็หมุน ท้ายเข้าไปข้างในตัวนี้เป็นหมึกสีดำนะอ่า นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสีดำหมึก M กับสี F มันต่างอะไรกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะตัวนี้เป็นหมึก M นะครับหมึก M นะครับตัวนี้หมึก M เป็น อาร์ บี นะครับ อาร์ บี เอ็ม นะครับอ่าผมจะมาดูหมึกไซส์ F กันนะครับนี่ F นี่ไม่ไซส์ F เส้นมันจะเล็กกว่านี่ อาร์ บี F อ่าเห็นไหมครับเห็นความต่างๆของเส้นไหมครับว่าเส้นมันจะไม่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนกันครับนี่เส้นใหญ่นี่ M F มาตรฐานทั่วไปที่นิยมใช้คือ M นะครับอ่าทางนี้ทางนั้นเสร็จแล้วเราก็กลับมาดูว่าเฮ้ย ดูความสวยงามของนี่คือข้างในนะครับเดี๋ยวผมขยับไปนิดนึงก่อนขออนุญาตนะครับอ่ะนี่ นี่คือด้านในครับตัวนี้เป็นทองนะครับเห็นไหมครับอ่านี่คือปลอกด้านทองแล้วนี่ด้ามจับเป็น นี่สวยงามมากเลยนะครับตัวนี้ข้างในเราจับแล้วตัวนี้หัวมนคลาสสิกมากเลยนะครับอ่าเห็นไหมหัวมนแล้วก็เปิดปลอกมาพร้อมกับกล่องปากกาสามารถแบบนี้สามารถใส่ได้สองด้ามนะ บางท่านต้องการ เอ่อ บี พี ball pen กับ อาร์ บี นะครับก็สามารถใช้งานได้นี่คือแพ็กเกจกล่องนะครับก็ใครมีข้อคำถามเกี่ยวกับปากกาปาร์เกอร์ปากกาบองบางปากกาคอสปากกาเชฟเฟอร์นะครับแล้วก็น้องนามี่ด้วยครับแล้วปากกายี่ห้ออื่นๆอีกต่างหากนะครับก็ส่งคำถามมาใต้คอมโพสได้เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับสวัสดีครับ